สบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ ข้าพเจ้าก็ตื่นแต่เช้าเนาะสองโมงเนาะ ไปส่งหมูป่าเนาะเพราะว่าเมื่อเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกแรงมากเลยเนาะ ก็เลยตอนเช้านี่ก็เลย คิดว่าเขาสิ ตื่นแต่เช้านี่ไป ส่งหมูป่าแล้วก็ตามหาหมูป่าเนาะเพราะว่า หมูป่านี่ก็เวลาฝนตกนี่ก็ มันสิออกหากินเนาะ แล้วก็รอยเก่าของมันนี่หายหมดมีแต่ รอยใหม่ๆเนาะถ้าเราเห็นนั่นก็เจอแต่รอยใหม่ๆเนาะ มื้อนี้ข้าพเจ้าก็เลยตื่นแต่เช้านี่ไป ตามหาเนาะถ้าเห็นรอยใหม่ๆนี่เอาสิตามล่าเนาะมกมือเลยเนาะ ว่าเขาสิเจอหมูป่าหรือว่าบ่เจอเนาะ ขอให้พี่น้องเฮาเนาะ ติดตามเฮาไปเนาะติดตามยาวๆไปว่า คืนนี้แล้วก็เฮาสิได้ ยิงหมูป่าหรือว่าบ่ได้เนาะ เดี๋ยวนี้ก็ มี เมฆมีหมอเนาะ เต็มไปหมดเลยเนาะ ก็ ส่งไกลบ่ได้แล้วเนาะส่งเต็มหมอแบบนี้เนาะ ไกลนี่ก็บ่เห็นแล้วนี่ ระยะสิบ สิบเมตรนี่ก็บ่เห็นแล้วเนาะ เห็นประมาณห้าเมตรแล้วก็สองเมตรซื่อๆมันเห็นหมอพด เดี๋ยวนี้ก็มีแต่ ถ้ามันเช้าก่อนเนาะเช้าแล้วยัง ไปตามหารอยต่อเนาะ เมื่อคืนนี้ก็มีตัวหนึ่งเนาะ มาบนนี้นะนี่ แต่ มันเก่านิดนึงแล้วเพราะว่า มันมาแต่เมื่อคืนแล้วก็ฝนตกเมื่อคืนแล้วก็มัน เก่าไปนี่แล้ว นี่ เมื่อคืนนี้ฝนตกเมื่อคืนเนาะ เมื่อเช้านี่ก็มันก็หากินนี่ไปนี่เนาะ ใหม่สุดๆเลยเนาะ แบบนี้เนี่ยถ้าเราตามหาเนี่ยก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์เจอตัวเนาะ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ นี่ ตัวก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ ตอนที่มันกินนี่หมดแล้วมันน่าจะขึ้นมาบนนี้นะเนี่ย ขึ้นบนนี้แล้วก็เหยียบบนนี้ มันจะไปทางนี้นะเนี่ย บนนี้ นี่เนี่ย แต่มันจะมีตัวเดียวเนาะ ตัวเดียว ถ้าเราจะตามหานี่ต้องหลายๆตัวเนาะ ประมาณ สามสี่ ตัวขึ้นไปนี่ เราสิตามหาเจอง่ายกว่าเนาะ ตัวเดียวนี่ก็มันค่อนข้างบ่ค่อยเห็นรอยเท้าของมันเนาะ ผลไม้กระรอกกินเนาะนี่ เจอเฮยักษ์ อันนี้มันเคยกินเนาะแล้วก็ มันจะกินบ่ได้เนาะ น่าจะเป็นพวกเห็ดมีพิษแบบนี้เนาะนี่ ถ้ากินได้นี่กะลูกเดียวนี่กะพออินเลยเนาะคนเดียวกะพอกินเลยเนาะใหญ่ๆนี่ใหญ่กว่าโทรศัพท์เฮาอีกเนาะเมื่อคืนนี้เนาะเมื่อคืนนี้ก็มาบนนี้เนาะมันจะขึ้นไปทางนี้เนาะเดี๋ยวสิอ้อนอ้อมมันอยู่นี้ไปเนาะอ้อมมันนี้ไปขึ้นมานี่เดี๋ยวเขาสิตามตัวนี้ไปเนาะเพราะว่ามันมีกะนี่มีตัวใหญ่แล้วก็ตัวน้อยเนาะน่าจะเป็นลูกแล้วก็หมูป่าแล้วก็มีลูกน้อยประมาณสองสามตัวเนาะนี่ตัวนี้ก็ตัวน้อยเนาะนี่ตัวใหญ่เนาะไปทางนี้เนาะนี่ลงไปทางนี้เนาะเดี๋ยวสิตามไปเนาะเดี๋ยวนี้นี่ฝนตกแรงมากเลยเนาะมีแต่ถ้าฝนหยุดเนาะตกแบบนี้นี่จึงมีเห็นพวกหมูป่านี่ก็เห็นง่ายเนาะเวลาเราเห็นนี่มันก็อยู่มอๆเนาะเพราะว่ารอยเก่าที่มันมาแล้วก็หายหมดเนาะมีแต่รอยใหม่เนาะเดี๋ยวนี้ก็บ่มีบอลหลอนเดี๋ยวนี้ก็บ่มีบอลหลอกฝนเลยเนาะมีแต่ข้าพเจ้าหลอกฝนไปบนต้นไม้นี่เนาะเพราะว่าต้นไม้ใหญ่นี่ก็สามารถบังเฮาได้เนาะบังเฮาได้เลยก็ก็บ่ได้ดีเนาะแต่ก็ได้ชั่วคราวเนาะก็พอให้เฮาได้ว่าแบบว่าฝนมาแล้วเฮาเปียกก็เปียกน้อยหนึ่งซิเนาะบ่เปียกหลายเนาะถ้าให้ฝนเซาก่อน เดี๋ยวนี้ก็ ยิงหมูป่าตัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งกันว่าตัวใหญ่ส่ำใดเนาะ เมื่อกี้ก็ เห็นสามตัวเนาะ สามตัวมาบนนี้เนาะนี่ บนนี้แหละ ที่เขาเจ้าก็ยิง ตัวหนึ่งเนาะแล้วก็สองตัวก็เล่นนี้ไปแล้วเนาะ คืนนี้ก็ถือว่าโชคดีเนาะ พี่น้องเนาะ นี่ อ๋อพี่น้องเอ้ย คนเดียวเนาะ คนเดียวยังแบกยังไงกับบาทเนาะ อันนี้จะเป็นตัวผู้นะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้นี่ก็ เห็นหัวมันเนาะยิงหัวมันเนาะ นี่ ใหญ่เนาะ คนเดียวเอายังไงดีเนาะก็ เดี๋ยวนี้แกไม่ได้ ตักเนาะตักแล้วก็แบ่งกับบ้านเนาะ คนเดียวถ้าแบ่งบ่ไหวนี่ก็ แบกครึ่งหนึงไปก่อนเนาะ